สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคย ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของ WalewskaOliveira อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติบราซิล ซึ่งเสียชีวิตอย่างอนาถในวัย 43 ปี สาเหตุเบื้องต้นตามรายงานข่าวคือ เธอจบชีวิตตัวเอง อย่างไรก็ตามต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ตลอดอาชีพการงานของ WalewskaOliveira เธอประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่ง รวมถึงการคว้าเหรียญทองในโอลิมปิกที่ปักกิ่ง ปี 2008 และเหรียญทองแดงในกีฬาโอลิมปิกที่ซิดนีย์ ปี 2000 เธอยังเป็นแชมป์หลายสมัย โดยได้รับเหรียญทองในการแข่งขันกรังปรีในปี 2004 2006 และ 2008 นอกเหนือจากชัยชนะในการแข่งขันแชมเปี้ยนคัพในปี 2013 ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของเธอในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ สำหรับเรื่องราวข่าวสารที่เรานำมาฝากในวันนี้ หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ